นี่ปัด
คะคุณอิ่ม
นี่ปัดทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกำลังเติมน้ำในสระอยู่ค่ะ
ขยันดีนะเนี่ย วันนี้อากาศร้อนเนาะ เอางี้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงน้ำคนละแก้วดีกว่า
โห จริงเหรอคะคุณอิ่ม
อันนี้เอาไป100อันน้ำส้มไม่ฉันนะ ส่วนพวกเธอจะกินอะไรก็แล้วแต่เลย แล้วก็อย่าลืมซื้อน้ำมาฝากแตงโมสักแก้วด้วยนะ
ได้ค่ะ
ซื้อเสร็จแล้วก็เอามาให้ฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอบใจมาก
อ้าวอยู่นี่นี่เอง โอ้
อ่ะว่าไงปาด
คุณอิ่มเขาวานเธอให้ซื้อน้ำให้หน่อยอะ
อ๋อได้สิงั้นเดี๋ยวฉันทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันไปซื้อให้แล้วกันนะ
ไปเลย เดี๋ยวฉันทำต่อให้ คุณอิ่มคงหิวน้ำแล้วแหละ คุณอิ่มเขาเอาน้ำส้มนะ ส่วนฉันอะเอาน้ำแดง คุณอิ่มเขาเลี้ยงแก้วหนึ่งอะเดี๋ยวเราแบ่งกัน
อืมได้ได้ได้
มาฉันทำต่อให้มา คุณอิ่ม
เอาปาด ยังไม่ได้ไปซื้อน้ำอีกเหรอ
กำลังจะไปค่ะคุณอิ่ม เดี๋ยวปัดขอถูพื้นตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปค่ะ ขอโทษนะคะคุณอิ่มที่ไปช้า <sighs> แตงโมเนี่ยสิ ทุกทีเลยทำความสะอาดไม่เคยจะเรียบร้อยอะค่ะ ปัดก็ต้องคอยมาตามเช็ดตามถูตลอดเลยอะค่ะคุณอิ่ม
เอาน่าไม่เป็นไรหรอกช่วยๆกัน
ปัดไม่ได้อะไรหรอกนะคะ ปัดเต็มใจอยู่แล้วค่ะคุณอิ่ม
อืม ดีแล้ว
เออคุณอิ่มมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีเดี๋ยวฉันจะต้องเข้าไปเอาของให้ท่านประธานน่ะ ถ้าเกิดกลับมาอยากให้พวกเธอสองคนน่ะช่วยไปยกหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
ของเยอะหน่อยนะ ยังไงก็ฝากเรียกโมมาด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เฮ้ยโมมาแล้ว อ้าวโม
อ่ะ น้ำ แล้วก็นี่ตังทอน60 บาท
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวฉันเอาน้ำให้คุณอิ่มเอง ส่วนน้ำแดงเนี่ย เดี๋ยวฉันเอาแก้วมาแบ่งให้
จ้า ได้สิ
เออ นี่โม ฝากคำตอบหน่อยสิ ตอนแรกอะฉันว่าทำให้ แต่คุณอิ่มนะสิ เรียกฉันไปถูโต๊ะท่านประธานก่อน ฉันเลยไม่ได้ตรงนี้ต่อเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันทำต่อให้เอง
ขอบใจนะ กำไร20 บาท ได้น้ำกินฟรีอีก คุ้มเลย
นี่พวกเธอสองคนน่ะทยอยขนกันก่อนได้เลยนะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน พอดีท้องไม่ค่อยดีน่ะ
ได้เลยค่ะ
เออ เธอสองคนน่ะ ถ้าใครจะถือต้นไม้อ่ะ ถือดีๆหน่อยนะ ของท่านประธานเขา
ค่ะ
ค่ะ
เขาประมูลมาแพงอ่ะ ฉันไปก่อนนะ
ค่ะ
งั้นฉันไปรอบนึงก่อนนะ
อืม
อ่าฮัลโหลครับคุณลูกค้า อ่าผมถึงแล้วนะครับคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนนะครับ อ๋ออ๋อได้ได้ได้ครับผมเดี๋ยวผมรอตรงนี้แล้วกันครับผมได้ครับครับผมขอบคุณครับ
เอาต้นไม้ดีกว่า น่าจะเบาสุด นี่มันต้นอะไรเนี่ย ทำไมแพงจัง ต้นเป็นหมื่นจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย สวยแล้ว ดีอะเนี่ย ยังไม่ได้กิน โม กินน้ำก่อนสิ ของเราอะเทใส่กระติกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ขอบใจจ้ะ
เออโม วันเนี้ยโมทำงานมาเยอะแล้ว เดี๋ยวของเราหนักพวกเนี้ยเรายกเอง
ก็ได้
เดี๋ยวโมไปยกต้นไม้ต้นนู้นนะ
จะดีเหรอ
เออ ไปเถอะถือต้นไม้ก็พอแล้ว แต่ว่าเป็นของท่านประธานอะระวังหน่อยนะ
ได้ ฉันจะถือให้ระวังนะ
เฮ้ยโม ทำไมสับเพ่าขนาดนี้เนี่ย กระถางต้นไม้เล็กๆแค่เนี้ย แกยังซุ่มซ่ามอีกเหรอ แค่เนี้ยทำไมไม่ระวัง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครเป็นคนทำ
แตงโมค่ะ
แตงโม เธอรู้ไหมว่าท่านประธานเขาประมูลมาเท่าไหร่อ่ะ เงินเดือนเธอทั้งเดือนอ่ะ ยังไม่พอชดใช้เลยนะ ทำไมเธอทำงานแย่แบบนี้
ดิฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ขอโทษเหรอ คำก็ขอโทษ สองคำก็ขอโทษ ขอโทษแล้วต้นไม้มันจะหายพังไหม เธออะไปแก้ตัวกับท่านประธานเองเถอะ คุณอิ่มคะ แตงโมทำเข้าของท่านประธานเสียหายขนาดเนี้ย ดิฉันว่าไล่ออกสถานเดียวเลยนะคะ
คุณอิ่มคะ อย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะ ดิฉันยังไม่อยากตกงานนะคะ นะคะ คุณอิ่มนะคะ
ถ้าไม่อยากถูกไล่ออกอ่ะ ก็อย่าทำงานสภาพแบบนี้สิ
ดิฉันขอโทษนะคะ ก็พื้นมันลื่นนะคะ
โกหก
ฉันไม่ได้โกหก ฉันพูดจริงๆ
แล้วใครเขาจะเชื่อน้ำหน้าอย่างเธอ คนภายนอกอะแค่มองก็รู้แล้วว่าหน้าอย่างเธออะเป็นคนไม่ดี คุณอิ่มคะ ไล่ออกเถอะนะคะ ไม่ฉะนั้นน่ะ ความผิดจะอยู่ที่คุณอิ่มนะคะ ที่ดูแลลูกน้องไม่ดี เพราะว่าคุณอิ่มอะเป็นคนรับผิดชอบขนต้นไม้ท่านประธานมาค่ะ
ฉันว่าเธออ่ะ ออกไปเถอะ ท่านประธานจะได้สบายใจ
คุณอิ่มคะ
รับน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมนี่ครับ
โอนได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ เออพี่ครับพี่รู้จักกับคนกลุ่มนั้นไหมครับ
อ๋อ รู้จักสิ ก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อคืองั้นเดี๋ยวผมฝากดูอันนี้หน่อยนะครับ
ต้นเป็นหมื่นจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย สวยแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรของเขาเนี่ย โหย ดึงต้นไม้ขนาดนั้นไม่ตายเหรอน่ะ โอ้ช่างมันเถอะ ไม่ใช่เรื่องของเรา นั่งรอนู้นดีกว่าร้อนว่ะ ไอ้หนู เอ้าแล้วเขาไม่เทอย่างนั้นทำไมน่ะ เดี๋ยวคนก็ลื่นหัวแตกตายหรอก โอ้ยอะไรวะน่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ขอบคุณนะ
อ่ะงั้นอันนี้ QR code ครับ
อ่ะได้ค่ะ พี่โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อขอบคุณครับผม
ค่ะ
ฉันขอโทษนะคะคุณอิม
อิม มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
คือ ต้นไม้ของท่านประธานเขาทำตกนะคะ ฉันว่าคนที่ควรไล่ออกอ่ะไม่น่าใช่แตงโมแล้วแหละ คนที่น่าจะโดนไล่ออกอ่ะก็คือเธอนั่นแหละ เธอซื้อน้ำอะไรมาให้ฉัน
น้ำส้มค่ะ
แล้วแตงโมอ่ะกินน้ำอะไร
เออ เออ
เธอนี่มันแย่มากนะ เธอไปว่าแตงโมว่าเป็นคนหน้าตาไม่ดีแล้วไอ้คนที่หน้าตาดีอย่างเธอที่ป้ายความผิดให้เพื่อนเนี่ยล่ะ เขาเรียกว่าอะไร
คุณอิ่มคะ ปัดอธิบายได้นะคะ
<laughs> อย่างที่เธอบอก ฉันต้องไล่เธอออกไม่งั้นท่านประธานอ่ะจะหาว่าฉันเลี้ยงลูกน้องไม่ดี โม รีบเอาต้นไม้ไปแช่น้ำก่อนอย่างน้อยมันก็ยังไม่ตายเดี๋ยวฉันคุยกับท่านประธานเอง
เออค่ะค่ะคุณอิม งั้นดิฉันรีบเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ
ปัดเธอไปเก็บข้าวของเธอไป
คุณอิ่มคะ คุณอิ่มคะ ฟังปัดก่อนนะคะ ปัดอธิบายได้ค่ะคุณอิ่ม คุณอิ่มคะ
เอ้าโม
อ้าวดีม เป็นไงมาไงเนี่ย
พอดีดีมาทำธุระแถวนี้อ่ะจำได้ว่าโมทำงานที่นี่อ่ะแล้วดิมผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาหาโมอ่ะ
อืม
แล้วนี่เป็นไงสบายดีไหมหึ
ก็เรื่อยๆอ่ะ แต่ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยอ่ะ ตั้งแต่มีผู้จัดการใหม่มาโมยังไม่ได้พักเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ ช่างมันเถอะเรื่องงาน
อืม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 แล้วนี่แม่แก้วเป็นไงบ้างอ่ะสบายดีไหมหึ
ดีบ้างไม่ดีบ้างตามภาษาคนแก่อะ
อืมแล้วยังอยู่บ้านเดิมอยู่ไหมเนี่ย
อืม ใช่
ว่าจะแวะเข้าไปไหว้ท่านสักหน่อยอ่ะ ถ้าตอนนั้นไม่ได้แม่โมช่วยไว้ก็ บ้านนี้ก็คงจะล้มละลายอ่ะ ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
ไม่เป็นไรหรอกนะพ่อแม่เราเขาก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆ ยังไงเขาก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว
อืม แล้ว นี่กินข้าวเที่ยงยังเนี่ย
ยังเลย
งั้นไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป
เอาสิ เออ แต่ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้อ่ะ ไม่ไปดีกว่า พอดี ผู้จัดการเพิ่งเร่งงานฉันมา เอาไว้คราวหน้านะ
โหเสียดายอ่ะ นี่ฉันอุตส่าห์เสิร์ชหาร้านเด็ดๆแถวนี้เจอเลยนะ ซอยจุของโปรดของเราไง อืม
หูยซอยจู้เหรอ เสียดายอ่ะ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันออกไปซื้อมาแล้วก็เราเข้ามาหาที่นั่งกินแถวนี้แหละ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ดีสิยังไงโมก็ต้องกินข้าวเที่ยงอยู่แล้วนี่ใช่ไหม โอเค
อ๋อดีม ดีมเดี๋ยวก่อนดีม
ฉันบอกกี่ทีแล้วว่าให้ดูแลความสะอาดของที่นี่อ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ พื้นยังสกปรกอยู่เลยนี่เธอเป็นหัวหน้าแม่บ้านภาษาอะไรวะแค่นี้ก็ดูไม่ออกเหรอ จัดการให้เรียบร้อยนะอย่าให้ฉันเห็นอีกนะ
ค่ะ
ใครเนี่ย
อ๋อ ผมเพื่อนโมครับ
เออ เพื่อนโมเองค่ะ
นี่หัวหน้าแม่บ้าน เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่อนุญาตให้เพื่อนหรือญาติเข้ามาที่นี่
เออ ทราบค่ะ พอดีเพื่อนฉันเขามาทำธุระแถวนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว
วุ่นวายว่ะ
ดีม เกือบโดนไปแล้วไหมล่ะ ฉันบอกแล้วหัวหน้าฉันดุเขากำลังสร้างผลงานน่ะ
จริงปะ ไปกินข้าวกันนี่ซอยจุของโปรดของเราไง
เออ
น่าอย่าไปคิดมากเลย ไปยังไงโมก็ต้องพักกินข้าวเที่ยงอยู่แล้วนี่ กินข้าวกัน
งั้น เดี๋ยวไปกินตรงนู้นก็ได้ ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านอ่ะ
ได้ แล้วมีจานใช่ไหมเนี่ย
มี
โอเคเลย
ซื้อร้านไหนมาเนี่ย
โอ้โหนี่ไงแถวๆนี้เลยร้าน
น่ากินมากเลย
ไป จานนะ
หืมน่ากินมากเลยนะเนี่ยนึกถึงตอนเด็กๆเลยเนาะ
ใช่ไหมงั้นลุยเลย
หืม หืม งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ อืม หืมอร่อยอ่ะ
อืม นี่ จวด อืม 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 จวดเลยเนี่ย
อืม โอ้กินพริกบ้าง
อืม
หืม หืม อร่อย
นี่พาคิริวจวดๆเลย ไป อืม
คิดถึงตอนเด็กๆเลยเนาะคิดถึงแอนอ่ะไม่เจอเลยอ่ะเป็นไงก็บ้างก็ไม่รู้
อืม โอ้ใช่ อืม
ต้องนัดกันแล้วแหละ
นี่ถ้าเป็นแอร์นะ ไม่เหลือแล้ว
แอนนี่ตัวซัดเลย อืม อืม อร่อย เด็กมากเลยนะร้านเนี้ย
อืม
อืม อร่อยใช่ไหม
ที่สุด อืมอันเนี้ยนี่ต้องเจอตับเลยนุ่มมาก
อืมเพิ่งรู้เลยว่าร้านนี้อร่อยไม่เคยกินเลยอ่ะ
ใช่แถวนี้อร่อย บอกแล้วว่าร้านเด็ด
เก้า เออ เดี๋ยวจะมีผู้ถือหุ้นคนใหม่เข้ามานะ
ครับ
ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามาวันไหน แต่ก็น่าจะอีก2-3 วันนี้แหละ ยังไงดูแลความเรียบร้อยในโครงการให้ดีนะ
ได้ครับ
ทุกซอกทุกมุมเลยนะ อย่าให้มีส่วนไหนขาดตกบกพร่อง
ได้ครับท่าน ว่าแต่ ผู้ถือหุ้นคนเนี้ยเขาจะโอเคกับโครงการเราไหมอะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เราถึงต้องทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุดนี่ไง ถ้าผู้ถือหุ้นเขาตกลงร่วมหุ้นกับเรา มันก็เปรียบเหมือนเราได้ต่อลมหายใจให้กับพนักงานทุกๆคนเลยนะ
อ๋อครับแต่ก็ ขอบคุณท่านมากนะครับที่ให้โอกาสผม ครั้งที่แล้ว ผมใช้อารมณ์วู่วามไปหน่อยอะครับ ผู้ถือหุ้นคนเก่า ก็เลยไม่ต่อสัญญาผมยังรู้สึกผิดอยู่เลยนะครับ
ช่างมันเถอะยังไงมันก็ผ่านไปแล้ว
ผมสัญญานะครับว่าครั้งเนี้ยผมจะทำให้เต็มที่เลย
ฝากด้วยนะ งั้นเธอไปได้ละ
ครับ นี่แม่บ้าน
อุ้ยผู้จัดการ
ทำไมยังถูพื้นไม่เสร็จเนี่ย มัวแต่อู้อยู่นั่นแหละ
เออ
แล้วนี่ หัวหน้าแม่บ้านไปไหน
เห็นทานข้าวอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไหน
เออตรงนู้นนะคะ
ทำงานแบบนี้เนี่ยนะ กินอะไรกันอะ เนื้อดิบ หมดกันสภาพแวดล้อมบริษัท
อ้าวผู้จัดการจะเอากระป๋องไปไหนคะ
เงียบไม่ต้องยุ่ง
เลย โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
น้ำจากไหนอะ
น้ำมาจากไหนอะ
มาจากทางนู้นอะ เฮ้ย
โห
เปียกหมดเลยอะ ผู้จัดการ
นี่ หัวหน้าแม่บ้าน มัวแต่กินข้าวมีความสุขอยู่ได้ จะตกงานกันทั้งบริษัทอยู่แล้วรู้ไหมเนี่ย แล้วใครสั่งให้แกเอาอาหารสกปรกสกปรกแบบเนี้ยเข้ามากินฮะ
นี่มันอะไรกันคะหัวหน้า
นี่หัวหน้าโม ถ้าคุณมัวแต่ห่วงกินแบบเนี้ย คุณก็ลาออกไปกินที่บ้านไป
โหผู้จัดการ เรื่องแค่นี้เองอะ ไม่เห็นต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้เลยอะ คุยกันดีๆก็ได้นะครับ
นี่แกเป็นใครแล้วฉันเป็นใครทำไมฉันต้องพูดดีๆกับแกด้วยวะ ฉันเป็นถึงผู้จัดการเลยนะเว้ย ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ เก็บของมาเรียบร้อยนะแล้วก็ไปทำงานได้แล้วไป ส่วนเพื่อนเธอนะโม ห้ามมาเหยียบที่นี่ในเวลางานอีก จำไว้
เป็นอะไรไหมดีม ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก งั้นเดี๋ยว ฉันขอไปทำธุระก่อนนะ
เอ้า จะไปทั้งเปียกๆแบบนี้เลยเหรอ รอให้แห้งก่อนไหม
ไม่เป็นไร เปียกๆแบบนี้แหละ เย็นดี ฝากเก็บด้วยนะ โทษที
อืม
เชิญ
เออเห็นท่านโทรมาตามผู้ถือหุ้นถึงแล้วเหรอครับ
ใช่จ้ะกระทันหันเหมือนกัน เห็นเขาบอกว่าแค่เข้ามาแนะนำตัวน่ะ เลยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าก่อน
อ๋อ ครับ
มาพอดีเลย
สวัสดีครับ
ทำไมคุณเปียกแบบนี้ล่ะคะ
<laughs> อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ โอ้ย น้ำมาจากไหนอะ
มาจากทางนู้นน่ะ เฮ้ย
โอ้
เปียกหมดเลยอ่ะ
นี่แกเป็นใคร แล้วฉันเป็นใครทำไมฉันต้องพูดดีๆกับแกด้วยวะ ส่วนเพื่อนเธอนะโม ห้ามมาเหยียบที่นี่ในเวลางานอีก
นี่ ทำไมคุณทำตัวแย่แบบนี้
ผมขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมอธิบายได้นะ
แค่การควบคุมอารมณ์ ควบคุมตัวเอง คุณยังทำไม่ได้เลย ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสคุณเป็นถึงผู้จัดการ
ผมขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะครับ
ฉันว่าคุณคงไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดการ ฉันไล่คุณออก
ท่านประธานครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอร้องขอโอกาสสักครั้งนะครับ ท่านผู้ถือหุ้นครับ ช่วยผมด้วยนะครับอย่าให้เขาไล่ผมออกเลยนะครับท่านประธาน ขอโอกาสผมด้วยนะครับ
โอกาสมีไว้เพื่อให้แก้ไขและปรับปรุง แต่ถ้าคุณยังทำผิดซ้ำๆ คุณก็ไม่ควรได้รับมัน
โอ้ย อย่าถึงขนาดนั้นเลยครับ ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอะ
ไม่ค่ะ ดิฉันคิดดีแล้ว
ท่านประธานครับ อย่าถึงขนาดนั้นเลยนะครับ